ยุคนี้ปลูกอะไรก็ต้องกินได้แม้แต่ไม้ประดับก็ต้องเอามากิน มีใครรู้บ้างครับว่าใบโกสนหรือต้นโกสนที่ปลูกสวยงามตามบ้านนะครับ มันกินได้ด้วยนะ แม็กเคยกินครั้งหนึ่งครับ ติดใจมากๆ รอบนี้จะเอามาผัดใส่ไข่กินครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
มาเก็บอะไรอีกแล้ว
<laughs> แล้วก็ตามหาจนเจอตลอดเลยนะอุตส่าห์แอบมาเงียบๆแล้วเนี่ย <laughs> นี่ไงจำได้ไหมต้นโกสนที่แม่เคยเอามาลวกจิ้มน้ำพริกให้กินอ่ะ
อ๋อ
ติดใจ หลายคนยังไม่รู้นะว่าต้นโกสนกินได้นะฮะ ยุคนี้ไม้ประดับนะครับที่ปลูกตามบ้านอ่ะ ต้องปลูกแบบกินได้ด้วยนะ <laughs>
Yeah.
ปลูกสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องกินได้ด้วยครับ นี่ครับ ใบโกสนกินได้ครับ ว้าว เดี๋ยววันนี้จะเอาไปทำเมนูผัดน้ำมันหอยใส่ไข่ นี่บอกเลยนะรอบที่แล้วเรากินอร่อยมาก ติดใจมากครับ ใครเคยกินบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย นี่ เด็ดยอดอ่อนๆอย่างนี้ไปนะ โกสนมันจะมีหลายแบบทั้งใบเล็กใบใบใหญ่ใช่ไหม
ครับ
อ่าถ้าใบเล็กๆอย่างเงี้ยบอกเลยหวาน เชื่อไหมเนี่ยหวาน
จริงเหรอ
เออใครเคยกินคอมเมนต์มาเลยนะครับ
Yeah.
เอาไปกินกับอะไรได้อีกบ้าง วันนี้แม็กจะเอาไปผัดไข่นะครับ ชอบกินแบบใบเล็กหรือใบใหญ่ ใบเรียวๆเล็กๆอย่างเงี้ย หวาน เชื่อไหมล่ะ
ไม่เชื่อ
<laughs> แล้วดูเป็นคนขี้โกหกขนาดนั้นเลยเหรอฮะดูเป็นคนขี้โกหกขี้แกล้งขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ต่อไปผักหญ้าข้างบ้านนี่จะไม่เหลือแล้วนะเนี่ย
คุณ <laughs> มีคุณผู้ชมคนหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่า ตอนเนี้ยไม่กล้าถอนหญ้าอะไรเลยค่ะ ปล่อยขึ้นรกเลยค่ะ เพราะว่าดูคลิปน้องแม็กทีไรก็คือ อันนั้นก็กินได้ อันนี้ก็กินได้ กินได้ไปหมดเลย ตอนนี้บ้านรกมากเลยค่ะ <laughs> อ่ะคิดว่าเราโกหกหรือเปล่า เออ
ต้องรอดู
เราอาจจะโกหกก็ได้นะ <laughs> นี่ฮะทางเหนือเนี่ยเขาเอาไปกินกับลาบกินกับเอ่ออ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะนะฮะเออเอาไปกินกับอะไรได้อีกบ้างคอมเมนต์มานะฮะเดี๋ยววันนี้แม็กจะพาไปผัดไข่นะครับอ่าเดี๋ยวขอเก็บก่อนแป๊บหนึ่งนะ ต้นโกสนเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กครับ นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ เป็นพืชดั้งเดิมของประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย และออสเตรเลียครับ ต้นโกสนมีคำพ้องเสียงมาจากคำว่ากุศลครับ ซึ่งมีความหมายว่าช่วยสร้างบุญ สร้างกุศล คุณงามความดีหรือเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวที่ปลูก คนไทยจึงนิยมปลูกต้นกุศลไว้เป็นไม้ประดับที่บ้านครับโดยผู้ที่นำมาปลูกเป็นคนแรกในไทยนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ห้านั่นเองครับ ใบของเขานะครับมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียเชื้อราเชื้อบิดครับและยังแก้ท้องเสียได้ด้วย ที่สำคัญเลยสามารถรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยครับ หมอยาไทยโบราณนะครับนำใบแก่มาโขกพอกท้องเด็กแก้อาการท้องอืดได้ครับนำต้นและใบนะครับมาต้มดื่มครับรักษาโรคทางเดินปัสสาวะแก้ร้อนในแก้กระหายน้ำปลูกสวยงามยังกินได้และมีสรรพคุณทางสมุนไพรที่สูงครับเขายังช่วยดูดมลพิษทางอากาศทำให้อากาศสดชื่นด้วยครับแม้ว่าทุกบ้านคนมีปลูกนะ เนี่ยครับ เราก็จะใช้ยอดอ่อนๆนะ เก็บเฉพาะยอดอ่อนๆนะครับ เอามาล้างน้ำให้สะอาดก่อนเนาะ คนเหนือเขาจะเอาไปกินกับแกงโฮะ ฮู้จักกอแกงโฮะ
ไม่รู้จักครับ
<laughs> แกงโฮะนะครับ หรือเอาไปใส่ในแกงนะฮะ ในอ่อมอะไรเงี้ย อร่อยครับ มันจะมีรสชาติออกหวานๆนิดๆนะฮะ นี่ แล้วล้างให้สะอาดก่อนนะ
เห็นแม่นายบอกว่าเอาไปกินกับลาบคั่วไก่ลาบไก่คั่ว
ใช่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 ครับ ได้หลากหลายเมนูเลย นี่ อ่ะ อันนี้นะครับ ได้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปผัดไข่กันครับ เนี่ยครับ เราเอามาลวกนะครับ สักหนึ่งน้ำก่อนเนาะ ก่อนเอาไปผัดนะครับ จริงๆเนี่ยลวกแล้วก็กินได้เลยนะ นะฮะ เออ มีใครเคยกินบ้างนะ <laughs> ถามบ่อยมากนะฮะ เพราะว่าอยากได้ความมั่นใจ <laughs> จริงๆอะแม่ก็ไม่รู้นะ แม่พากินนะฮะ เออ ทางเหนือเนี่ยมีหลายจังหวัดที่เขากินกันอยู่นะ แล้วก็บางคนที่เป็นคนเหนือแท้ๆก็ไม่รู้ก็มีนะฮะ อ่ะ เราลวกแค่พอสะดุ้งน้ำแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน นี่ อ่า เห็นไหม แค่นี้มันก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มผัดเลยนะครับ ใช้น้ำมันนะครับ อ่า แม็กจะรักสุขภาพนิดนึง ใช้น้ำมันมะกอกนะฮะ ใส่ลงไป ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ นี่ครับ กระเทียม ผัดให้กระเทียมหอมๆก่อน อืม หอมแล้ว ใส่พริกลงไปครับ ผัดใส่ไข่ครับวันนี้ ใส่ไข่ลงไปเลย ชืบ ชืบ คนเลยครับ คนเลคนเลเลย นะฮะ ให้ไข่เป็นชิ้นๆหน่อย ใส่นี่เลยครับ ใบโกสนนะฮะที่ลวกแล้วลงไปผัดครับ หน้าตาดีนะ
น่ากินเนาะ
น่ากินเลยฮะ นี่ อ่ะ เรามาปรุงด้วยกันดีกว่านะครับ ก็ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ก็ใส่ๆไปนะฮะ น้ำมันหอยครับ ซอสหอยนะฮะ ใส่ลงไป น้ำปลาครับ ใส่ลงไป นี่ใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะครับ เป็นน้ำตาลเพื่อสุขภาพนะครับ น้ำตาลดอกฮั่งก๊วย ใส่ไปสักนิดนึง อ่ะ หิวข้าว
หอมมาก
<laughs> หอมมาก หิวข้าวเลยนะฮะ อ่ะ ผัดครับ นี่ แค่นี้เองทุกคน ก็จะได้ใบโกสนผัดไข่ครับ โอ้โห หน้าตาดีเลยทีเดียว นี่ หน้าตาดีเหมือนคนทำเลย คุณผู้ชม น่ากินมากครับ นี่เลยครับ วันนี้ไม่ได้มาเป็นหนูทดลองยานะ แต่เป็นคนที่ชวนแม็กกินเอง <laughs> ใบโกสนนะฮะรอบนี้เอามาผัดไข่
อ๋อ
เหมือนที่แม่เคยบอกนะฮะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะปกติเขาไปกินกับอะไรได้อีกมั่ง
ก็กินได้หลายอย่างอ่ะ
แกงโฮะ
แกงโฮะ
อะไรอีก
กับลาบ
ลาบไปอย่าง
ลาบอะไรก็ได้
จริงเหรอ
จริง
กินสดๆได้ไหม
ได้
ได้ มันกินได้ทั้งใบเล็กใบใหญ่เลยเนาะนะครับอะไรที่เป็นต้นโกสนกินได้
ใช่
นอกจากปลูกแบบเพื่อความสวยงามในบ้านแล้วก็เก็บยอดอ่อนมากินได้นะครับ และรู้ไหมว่าเขามีประโยชน์ด้วยนะ ใครที่เป็นแผลในกระเพาะนะครับ หรือแบบว่าเป็นโรคกระเพาะ นี่กินต้นใบโกสนนะฮะช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะ รักษาแผลในกระเพาะด้วย เพราะเขามีฤทธิ์ต้านการอักเสบ อ่าดีมากเลยนะ หรือใครที่แบบว่าเป็นแผลหรือคันบริเวณผิวเอาใบเขามาตำตำนะฮะทาก็ได้ เขาป้องกันการอักเสบอย่างดีนะฮะอ่ะอันนี้หนูผัดไข่
อ๋อ
เดี๋ยวให้แม่ลองชิมก่อนเลยนะฮะนี่ เดี๋ยววันนี้แม่ไม่ได้เป็นหนูทดลอง แต่เดี๋ยวจะเอาทีมงานที่ไม่เคยกิน มาให้เขาลองกิน ดูซิว่าเขาจะชอบไหมนะฮะนี่อ่ะ อ้ำไปเลยนะฮะนี่คนเขาเขารู้ไงว่ากินได้เขาก็กินแบบโดยที่ไม่กลัว <laughs> อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหมอันนี้หนูใช้เครื่องปรุงแบบว่าอาหารเครื่องปรุงอาหารสำหรับแบบว่าคนรักสุขภาพด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวแม็กจะชิมแบบใบสดๆอย่างเงี้ยให้ทุกคนดูก่อนนะ
อร่อย
อืม อร่อย
อร่อย
อร่อยนะฮะอืม กินดีเลยยิ่งถ้าเป็นยอดอ่อนๆนะยิ่งอร่อยเลย นี่กินกับข้าวแล้วก็น้ำพริกนะฮะอืมอร่อยอ่ะไม่ขมเลยนะทุกคน
ขมหวานมันจะออกหวาน
ไม่ มันจะออกหวานนะฮะยิ่งเวลาเราเคี้ยวเคี้ยวไปสักพักนึงมันจะออกหวานเลย นี่กินอย่างนี้เลยนะฮะกับน้ำพริกนะครับ ราดลงไป หิวข้าวอยู่พอดีเลยนะครับเนี่ยอ้ำคำใหญ่ๆเลย ว้าว เหมาะขนาดล้ำ
เหมาะล้ำขนาด
เดี๋ยวชวนทีมงานที่ไม่เคยกินมาให้เขาลองกินกันดูนะครับเคยกินไหมใบโกสน
อืม
<laughs> นี่เลยเอาลองกินดูดูซิว่ากินได้หรือเปล่าถ้า
กินได้ กินได้ใช่ไหม
ได้นะ
อ่าลองดูดิ ลองดูรู้จักไหมใบโกสนฮะ
ไม่ไม่รู้จักเออ
เคยเห็นแต่ว่าแบบว่าไม่ได้แบบเอามากินแบบนี้
อ่ากินกับข้าวอร่อย
มันเหมือนผักบุ้งเลยเนาะ
เออยิ่งถ้ายอดอ่อนๆนะยิ่งยิ่งอร่อยเลย
สายตักไม่ติดสักที
ตักยากแม่ตักยาก อืม
ขมไหมอ่ะขมไหม
ไม่ขม
ไม่ขม
อ่ะรสชาติเป็นไง
ใส่น้ำพริกกะปิดูสิ
อร่อย มันมัน
เออ
หวานหวานนิดนิด
เป็นไง มันกินได้นะทุกคนนะครับเอาไปลองกินกันเอาไปลองทำกินกันดูนะนะครับทางเหนือเนี่ยเขากินกันมานานแล้วนะฮะแล้วก็ประโยชน์เยอะด้วยเนี่ย
โคโค
อืม
อ่ะ เฮ้ยอันนั้นจิ้มแต่ไข่นะไม่จิ้มใบนะ อ่ะนะครับเอาลองทำกันดูนะครับ ใครที่ชอบคลิปของแม็กกับแม่นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใบโกสนไม้ประดับแต่กินได้นะฮะ ยุคนี้ต้องหาเก็บหญ้าเก็บผักตามบ้านกินเนาะ
ใช่
นะ
<laughs> เพื่อความอยู่รอดของเด็กๆ
ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย